มันไม่ผิดนี่
เออ
เออ
เฮ้ยก็ก็ยังไม่เคยไปนะ
อ้าวไม่ไม่เคยบอกเหรอ
อ่ะอ้าวอ้าว
ไม่บอก ไม่เคย
อ้าวอะไรเนี่ย
อ้าว
ไม่เคยบอก ไม่ลงรูปอยู่แล้วลงทำไมอ่ะ
เหรอ
เออ
เอออะไรเงี้ย
เฮ้ยทำทำไมพี่เปิ้ลไม่รู้วะ
โซฟา
ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ <laughs> ถึงอะไรเด็กๆทั้งนั้นที่นั่น
ไม่ไม่
เขาเขาเข้าไม่ได้
ไม่
ทำไมอ่ะ
อายุเขาเกิน
เอาเอาเบอร์ต้นหอมมาหน่อยดิอยากจะโทรไปถาม
ว่า
ว่าเวลาจูนไปอ่ะเปิ้ลขอไปด้วยได้ไหม อยากจะไปเลือก
สวยแล้วหน้าเด็กลงกลัวหนุ่มจะมาแบบว่าแอลเออมีห่วงไม่หึงมะ
เออ
คือไอ้หนุ่มๆมาแอลอะไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ไปบาร์โฮสเนี่ย
ทำไมอะ
ยังไงพี่เปิ้ล
ฮะ คือตอนนี้อยากจะขอเบอร์ต้นหอมได้ไหม
เออ
เราจะไปโชว์เหรอ
อยากจะโทรไปถาม
ว่า
ว่าเวลาจูนไปอ่ะเปิ้ลขอไปด้วยได้ไหม
ทำไมเราจะไปเด็กบาร์โฮสเหรอฮะ
อะไรนะ บาร์โฮสใช่ใช่
อยากไปยืนหรืออยากจะไปเลือก
คืออยากจะไปเลือก ก็อยากชิมดูบ้าง
สีสันใหม่
ว่า drink ที่เขาซื้อกันอร่อยไหม
ไอ้แสดงว่าพี่เปิ้ลไม่ห่วงเลยเวลาแม่จูนไปเที่ยวบาร์โฮส
เฮ้ยก็ก็ยังไม่เคยไปนะ
อ้าวไม่ไม่เคยบอกเหรอ
อ่ะอ้าวอ้าว
ไม่บอก ไม่เคย
อ้าวอะไรเนี่ย
อ้าว
ไม่เคยบอก ไม่ลงรูปอยู่แล้วลงทำไมอ่ะ
เหรอ
เออ
เออเพราะไปกันเงียบๆเนาะ
ต้องเคลียร์กันไหมเนี่ยเคลียร์กันไหมเนี่ย
ใช่
อ้าวตายห่า
ที่พูดมาที่พูดมาเหมือนรู้เหรอ
อ่ะ ไอไอเราก็นึกว่าพูดเล่นมาตลอด
โฟอินต้นหอมเลยเนี่ยตอนนี้ต้องโฟอินต้นหอมแล้วเนี่ย
เออ มิน่าไอเราก็แบบว่าเอ้ยทำไมจูนเขาจูนเขาไปแล้วเขาจะกลับมาตอนตีหนึ่งตีสองไง
เออเออ
แล้วเราก็เปิดกล้องวงจรปิดกล้องมันก็จะครอปได้เท่าเท่าเฟรมของมัน
เออ
แล้วภาพจูนน่ะ เราก็โทรจูนไปไหนมาอ๋อไปไปไหว้ไปไหว้ไปไหว้นิติเวช
เออ
ไปไปไหว้พระ
ที่คนละที่เลยนะโชคชัยสี่กับจุฬา
ไปไหว้ ไปไหว้พระตอนกลางคืนมาแล้วภาพเขาก็คือจอดรถเสร็จเขาจะยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็พูดคนเดียวว่าเออตอนนี้นี่นะแล้วไปเหอะไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบเราก็เฮ้ยจูนพูดกับผี จูนพูดกับผีเหรอวะอะไรเงี้ยเราก็
ส่งเด็กกลับบ้าน
ส่งไปส่งพูดกับผีแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแพนกล้องไปบาร์โฮสมาส่ง
ก็เมาไม่ขับไง
ล้อล้อเล่นล้อเล่นล้อ
เออ
เมาไม่
น้อง
เล่นไม่ใช่
ขับกลับพร้อมเธอ
เขาก็ดูแลด
ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่บาร์
ี
เออน้องก็ดูแลดีว่ะเอ้า
โฮสมาส่ง พูดกับผีพูดกับผี
เออ
เหรอพูดผิดจริงเหรอ
นี่พูดกับผีจริงๆ ฮะ
แล้วสรุปยังไงครับ ตกลงไปมามั้ยพี่จุน
ไปมา
มันไม่ผิดนี่
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ไปแล้วมันเปิดประสบการณ์ยังไง
อ่า ออกสื่อเลยออกสื่อ ไม่คือ
ใครชวนใครชวน
ฮะ
หาพี่ต้นหอม
แล้วเป็นยังไงบ้างไปแล้วมันแบบว่าไง
เอาแล้วไง
มันมันก็เป็นธรรมดา เราก็ไปเฉย
<laughs> จริงว่าวะเนี่ย
โชว์หน้าเวทีใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ๆแล้วก็เขาก็มีที่ให้เรา private ไง
ทำไมพี่
เออ
โซฟาใช่ไหม
อะไรเงี้ย
เฮ้ยทำทำไมพี่เปิ้ลไม่รู้วะ
โซฟา
ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้
เอาแล้วมีนะ
บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างพอไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อี อีอีเดี๋ยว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  เหงื่อเหงื่อเหงื่อออกจมูกแล้ว เหงื่อออกจมูกแล้ว
ไม่ขำแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เปิ้ลไม่เนียนแล้วเหรอเมื่อกี้ยังเนียนอยู่เลย
เฮ้ย
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
เออ เหงื่อแตกกันนะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไม่บางโฮสมันเป็น
เดี๋ยว
น
อืม
เหงื่อออกจมูกนี่คือเรื่องจริงแล้ว
เฉย
ฮะ
คือออกเหงื่อออกจมูกนี่คือใช่แล้ว
เรื่องจริงนี่เหงื่อออกเต็มหน้าแล้วเนี่ยเหงื่อออกเต็มหน้าแล้ว
ๆเออ
เราสายโยงไปคุยกับผีอยู่ดีๆอ๋อ
จะไปไหมวันหลังถ้าสมมติพี่จูนไปขอแวะตามไปด้วยไหม
อะไรนะ ถ้าจูนถ้าจูนไปเราก็ไม่ว่าแต่ขอไปด้วยขอ
อืม
อันเนี้ยรู้รู้อย่างนี้แล้วต้องเคลียร์อะไรไหมต้องแบบว่าไปเคลียร์หลังบ้านไหมหลังบ้านมันต้องเคลียร์ไหมอันเนี้ยรู้แล้วเนี่ย
ไปด้วย อยากไป ก็เดี๋ยวก็คงต้องไปเคลียร์กันหน่อย เคลียร์กับต้นหอมเนี่ยแหละ
เออ
เออ
อย่างพอพี่จูนอย่างพอพี่จูนไปเนี่ยถ้าพี่เปิ้ลไปยืนคิดว่าพี่เปิ้ลจะได้กี่ดิ้ง สามีเราเนี่ย
เออ
ถ้าถ้าพี่เปิ้ลไปยืนน่ะเหรอ
เอออ่ะ
ได้กี่ดิ้ง
อ่ะถ้าเป็นเราเราให้กี่ดิงแม่
ไม่เลย เสียของ
แป๊บนึง
ให้คาเวทีเลยเหรอ
มาก
ขนาดเมียพี่บีมเขายังให้สามีเขาต้องพันดิ้งเรา
ตอนเอมมี่ก็
เออ
ก็ดูหน้าพี่ซ
อ๋อ
ี แล้วหันมาดูหน้า เขาควรจะเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านจริงๆแล้วมันดีเรา
แม่ไม่สงสารเหรอถ้าสามีเราไปยืนล็อกคา
ไม่ไม่
เขาเขาเข้า
ขนาดนั้น
ไม่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อายุเขาเกิน
เอา
จริง เขาเข้าไม่ได้พี่ต้นหอมเขามีแรงอายุไว้
เดี๋ยว
ถ้าหกสิบเขาไม่ให้ก้าวเข้าไปเลย
เอาเบอร์ต้นหอมมาหน่อยดิ
<laughs>
เอาเบอร์ต้นหอมมาหน่อยดิมาเคลียร์กันหน่อย
ได้อะไรจากสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ย
อะไรยัง
ยังไม่ถึง
แม่จูนไปบ่อยไหมคะ
อืม ไม่ไม่บ่อย
ชอบคือวนกลับมา
เดี๋ยว
ก็ก็จะเป็นเวลาที่เวลาพี่ต้นหอมเขาเรียกอะก็จะไป
เดี๋ยว
จริงๆพี่จูนควรจะคุยกับลูกค้า วี ที ฝั่งนู้นนะครับ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เคย
อ่า
ไปแบบช่วยโปรโมทจริงๆแม่ไม่ได้ไปเที่ยวแม่แบบไปช่วยโปรโมท
ใช่
อ่
ไปทำคอน
แต่เราเล่นจริง
า
เทนต์
ใช่ไหมเหมือนจริงมาก
เหรอ
เออ
กี่ดิ้งกี่ดิ้งตอนที่ไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
คำถามที่เขา
เดี๋ยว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 ต้องเดี๋ยวต้องเคลียร์กันละเดี๋ยวต้องเคลียร์กันละ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะใช่
แต่เวลาแต่เวลาพี่ต้นหอมโทรมาก็ไม่เคยปฏิเสธป่ะแม่
เออ
ก็บางทีจะว่างช่วงนั้นบางทีเขาจะรู้
อ้าว
อยู่ดีก็รู้ว่าว่างช่วงนั้นว่างจริงๆพี่เปิ้ลโกรธไหมถามจริงเนี่ย
คุยคุยไปคุยมาเริ่มจริงแล้วเว้ย เริ่มเรื่องจริงแล้วฮะ
โกรธไหมโกรธ
อะไรนะ
อ่ะเขาไปมาเนี่ยโกรธไหม
คือก็โกรธที่ไม่ชวน เพราะเราบอกแล้วว่าให้ให้เราไปด้วย
เอออาจจะเข้าไม่ได้สิ
ใช่
เข้าไม่ได้
อะไรนะ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าได้มีที่ไหนอายุเกินห้ามเข้า จะบ้าเหรอ เดี๋ยวไปซื้อดิ้งให้ด้วย
อยากได้เบอร์ไหนบอกเลย
อ่ะ เอาจริงๆเดี๋ยวไปซื้อดิ้งให้เลยเออ
อืม
พ่อมีอะไรจะบอกพี่ต้นหอม
อะไรนะ
มีอะไรจะบอกพี่ต้นหอม
เดี๋ยวจะออฟต้นหอมกลับบ้าน
เขาไม่มีเอาออกนอ
ออฟ
เขา
ต้น
กร้าน
ทำอะไร
หอมต้นหอมไปเคลียร์กับพี่ในรถดิ นี่อย่างนี้เลยเออ
อืม
อะไรนะ
เมื่อก่อนไง
โอ้ยในสมัยก่อน เว้ย
ก็สลับกันไงสลับกันแล้ว
อีพวกนี้เขี่ยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเมียเราเด็กลงสวยสวยขึ้นแล้วก็แบบว่า
มัน ฮะ เออ
อืม
อ๋อ นั่นน่ะดิ
<chuckles> ไม่ ไม่มีตามกันหรอกก็โตโตกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
หึงไหมหึงไหมพอรู้อย่างเงี้ยว่าเขาไปอ่ะ
อะไรนะ
หึงไหม
ก็หึงนะ เออหึง
ถึงอะไรเด็กๆทั้งนั้นที่นั่น
เอา แล้วที่นี่อ่ะ ที่นี่
ติดเตียงแล้วเนี่ย <laughs>
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ